เจ้าของก็บอกว่าจัดการให้ผมหน่อยครับเรื่องคลิป ไม่เสียหายครับ ปลาได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับ ยืนกลางน้ำกันแล้ว
ไปแล้วครับ ตัวแล้ว
ยืนกลางน้ำกันแล้ว
เดี๋ยวก็มีครับผม หน้าใช่
ปลาแซลมอนโดดแล้ว สู้หน่อยครับสู้หน่อย <laughs> เริ่มมีการสั่งกันเกิดขึ้นครับออกมาซ้ายหน่อยลูก
ซ้ายหนึ่งตัวครับซ้ายหนึ่งตัว เก็บด้วยเก็บด้วยไหนแล้วเก็บด้วย
นี่ครับมาแล้ว มาแล้วครับ
ซ้ายไม่มีครับขวาอันตรายครับ
เน็ตครับเน็ตอยู่ไหนเน็ตมาต่อเลย
นะเก็บด้วยไหนแล้ว
มาครับผม
กลางเน็ตเลยครับกลางเน็ตเลย
เตะตะกร้อครับกลางเน็ตเลยครับผม ใช้เวลาอัดอยู่ประมาณเกือบ2 นาทีได้ครับผม เข้าเลยเข้าเลยยกเข้าเลย ไกลเหรอ ปลากินเป็ดของเซียนบีม